ฮัลโหล
ไอโยทูพี
เฮ้ยพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ดีซอนยูซอนยู
รีบมารีบมาตรงนี้เฮ้ยพวกผมถูกลุมพี่
ไข่ลุมโมตัวเนี้ย
เฮ้ยรีบมาก่อนรีบมาก่อน
โอ้ได้ได้เดี๋ยวน้องตั้มนาทีนี่
เฮ้ยพี่พี่พาพวกมาช่วยผมได้ปะเนี่ย
หัวเกินผมว่าไม่ต้องไปคนเดียวเลยนี่
เออพี่รีบมานะรีบมา
ได้ได้ได้
มาคนเดียวเลยเหรอ
เออคนเดียวเลย
เฮ้ยรีบมาแล้วกันพี่รีบมาเนี่ย
ได้ได้สามนาทีนะน้องแป๊บเดียวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวใจนี่
ครับครับพี่
ไปเลยโอเคโอเคนะเจอกันเจอกัน
โอเค รีบมาแล้วกันพี่ครับครับผมครับพี่ เฮ้ยพี่ซีนเดี๋ยวพี่ซีนมาเว้ย มึงตายพวกมึงตาย
มึงเห็นว่าหน้ากูกวนตีนมันเส้นเลยอยากจะลุมกูแพ้กูอยากก็ตามใจที่อยากจะลุมก็ลุมดูมึงกล้าตัวตัวเปล่าเหยียดแหมมแล้วพวกมึงเนี่ยกลัวเปล่าเหยียดแหมมขอเวลาแค่สามนาทีแล้วกูจะทำให้มึงฉีดกูจะโทรไปเรียกพักว่าไงครับเราบังซีเขาบอกว่าพี่ขอคิดก่อนเออวันนี้พอดีพี่ติด
ไอ้ตั้งนี่มึงลอยจริงแง่ถ้าเป็นไส้หมวกเอียงถ้าเป็นเดินไม่ตรงเดี๋ยวกูตบไปคอพับนอนหลับไม่ตื่นเล่นอะไรของมึงเงากูฟังไม่รู้เรื่องลำคาญเลยเด้บเด็กแนวมองไปไม่เข้าท่ารอช้าไม่ได้แล้วสไตล์พวกกูไม่เคยจะกล้าถ้ากูอยู่คนเดียววันนี้กูเปรี้ยวได้ก็มาข้างล่างกูมาเป็นรอยเดียวมึงกี่ลายกาย
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ
You know me, yes, I ain't got nothing to do with that. ตัวทั้งตัวพวกมึงก็รู้ว่ากูมีแต่ปืนกับสฮาลา back now กูขอแวบไปสักแป๊บเจอกันพรุ่งนี้เช้าสำหรับเรื่องคืนนี้ก็โชคดีพี่บ่าวอ่ะอย่าให้เหลืองมันเช้า Skip this ขอวิ่งไปสักนิดหน่อย Right now got on my whips I gotta bounce in home Rap gotta bounce on dash gotta dash on
มึงอย่าไปกลัวดิอย่าทำเป็นเล่นดิเรามาตัวตัวไม่คิดจะลงไม่ใช่พวกหมาเนี่ยแล้วมึงก็สู้ดิเฟรดดี้มึงสู้ดิคนใต้นั่นเหลือสีแดงทำตัวแรงๆเพราะข้อคุณแรงเออนองจะนองจะนองจะลองกับพี่มองสิมองและหันมาแลทางนี้ภูเก็ตเด็กใต้มึงจะต่อยเพื่อนกูไม่ไม่เอาไม่เอาโทษทีนะพี่เบา
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้ อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ
เหมือนที่เขาพูดกันว่าหน้าแม่งกวนตีนมึงก็คงไม่แปลกที่หน้ามึงนะควรโดนตีนมองหน้าไอ้สัตว์มึงจะเอาเรื่องกูเหรอมึงจะจบแต่กูไม่จบมึงต้องสลบก่อนเลือดจากปากมึงออกมากลบก่อนตัวตัวกูไม่พร้อมพวกกูพร้อมทั้งรถทัวร์คืนนี้มึงแม่งทัวร์นรกแน่แบกกูมาเป็นร้อยมันต้องคล้อยตามกูอย่างพร้อมเพรียงเหมือนนายร้อยขอเตือนไอ้เชี่ยฝรั่งมึงบอกไว้เลยอย่าทำร้อย
เฮ้ยพี่ซีมาแล้วพี่ซีมาแล้ว
เหยียดแม่เยอะตัวนี้
นี่นี่นี่พี่พี่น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 ี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวตัวเล็กก็ได้เหยียดแมวเลยเอาเลยแม่เหยียดแมวเลยเหยียดแมวเลย
ไปเลย
มีเรื่องแล้วละมีเรื่องแล้วละแต่กูไม่อยากทำเท้ามองหน้าไม่ได้ว่าดอไม่อยากทำกาวหาเรื่องน้องกูแล้วมึงจะเอายังไงครับ ดี เค วาย ขอที่เดี๋ยวกูจะใส่ให้ลายมัดไม่ทันตาพวกเดี๋ยวกูจะเตะคอหัก break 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 it up fuck you that shit อย่างมึงก็แค่เด็กขี้ฉีดอย่ามัวเสียเวลาเดี๋ยวกูต้องกลับไปดูดวีด
มึงมากับเพื่อนกูไหม
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะ เหยียดแม่เหยียดแม่ตัวนี้ต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวนี้อะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อย
ต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะอ่ะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับ
เหยียดแม่เอาโกเล่
อะไรอะครับ
เอา
เอาหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนั่น
ไม่ลุมก็ได้ครับ
เหยียดแม่
ครับไม่มีลุมครับ
เหยียดแม่
ไม่
เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อย
เอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวผมไม่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปธุระก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
จะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมมาก
ลับมากลับมานี่จะไปไหนครับ
เห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่เห็นไหมอยู่จัง
โอ้ย
เดี๋ยวกูไปก่อนวะ
ไปไหนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ตั้งรักตั้งรักก่อนตั้งรัก
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้เลย
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเรามึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลูกครึ่งเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
กูไม่เคยจะกล้าถ้ากูอยู่คนเดียววันนี้กูเปรี้ยวได้ก็มาข้างล่างกูมาเป็นรอยเดียวมึงกี่ลายกาย
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้ อยแล้วล่ะ
You know me, yes, I ain't got nothing to do with that. ตัวทั้งตัวพวกมึงก็รู้ว่ากูมีแต่ปืนกับ so holla back now. กูขอแวบไปสักแป๊บเจอกันพรุ่งนี้เช้าสำหรับเรื่องคืนนี้ก็โชคดีพี่บ่าวอ่ะอย่าให้เหลืองมันเช้า Skip this ขอวิ่งไปสักนิดหน่อย Right now got on my whips, I gotta bounce in home. Rap gotta bounce home, dash gotta dash on.
มึงอย่าไปกลัวดิอย่าทำเป็นเล่นดิเรามาตัวตัวไม่คิดจะลุมไม่ใช่พวกหมาเนี่ยแล้วมึงก็สู้ดิเฟรดดี้มึงสู้ดิคนใต้นั่นเหลือสีแดงทำตัวแรงๆเพราะข้อกูแรงเออน้องจะนองถ้าน้องจะลองกับพี่มองสิมองและหันมาแลทางนี้ภูเก็ตเด็กใต้มึงจะต่อยเพื่อนกูไม่ไม่เอาไม่เอาโทษทีนะพี่บ่าว
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ
เหมือนที่เขาพูดกันว่าหน้าแม่งกวนตีนมึงก็คงไม่แปลกที่หน้ามึงนะควรโดนตีนมองหน้าไอ้สัตว์มึงจะเอาเรื่องกูเหรอมึงจะจบแต่กูไม่จบมึงต้องสลบก่อนเลือดจากปากมึงออกมากลบก่อนตัวตัวกูไม่พร้อมพวกกูพร้อมทั้งรถทัวร์คืนนี้มึงแม่งทัวร์นรกแน่แบกกูมาเป็นร้อยมันต้องคล้อยตามกูอย่างพร้อมเพรียงเหมือนนายร้อยขอเตือนไอ้เชี่ยฝรั่งมึงบอกไว้เลยอย่าทำร้อย
เฮ้ยพี่ซีมาแล้วพี่ซีมาแล้ว
เหยียดแม่ยังตัวนี้
นี่นี่นี่พี่พี่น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 ี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวตัวเล็กก็ได้เหยียดแมวเลยเอาเลยแม่เหยียดแมวเลยเหยียดแมวเลย
ไปเลย
มีเรื่องแล้วละมีเรื่องแล้วละแต่กูไม่อยากทำเท้ามองหน้าไม่ได้ว่าดอไม่อยากทำกาวหาเรื่องน้องกูแล้วมึงจะเอายังไงครับ ดี เค วาย ขอที่เดี๋ยวกูจะใส่ให้ลายหมัดไม่ทันตามพวกเดี๋ยวกูจะเตะคอหัก break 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 it up fuck you that shit อย่างมึงก็แค่เด็กขี้ฉีดอย่ามัวเสียเวลาเดี๋ยวกูต้องกลับไปดูดวีด อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ เหยียดแม่แม่ตัวนี้ต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวนี้อะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อย
ต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะอ่ะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับ
เหยียดแม่เอากูเลย
อะไรครับ
เอา
เอาหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนะ
ไม่ลุมก็ได้ครับ
เหยียดแม่
ครับไม่มีลุมครับ
เหยียดแม่
ไม่
เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อย
เอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวตัวผมไม่ครับ
เดี๋ยวผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
จะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมมาก
ลับมากลับมานี่จะไปไหนครับ
เห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่อยู่จัง
โอ้ย
เดี๋ยวกูไปก่อนวะ
ไปไหนครับ
ตั้งรักตั้งรักก่อนตั้งรัก
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้เลยแบบนี้
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเรามึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
ใช่พวกหมาเนี่ยแล้วมึงก็สู้ดิเฟรดดี้มึงสู้ดิคนใต้นั่นเหลือสีแดงทำตัวแรงๆเพราะข้อคุณแรงเออน้องจะนองถ้าน้องจะลองกับพี่มองสิมองและหันมาแลทางนี้ภูเก็ตเด็กใต้มึงจะต่อยเพื่อนกูไม่ไม่เอาไม่เอาโทษทีนะพี่เบา
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ
เหมือนที่เขาพูดกันว่าหน้าแม่งกวนตีนมึงก็คงไม่แปลกที่หน้ามึงนะควรโดนตีนมองหน้าไอ้สัตว์มึงจะเอาเรื่องกูเหรอมึงจะจบแต่กูไม่จบมึงต้องสลบก่อนเลือดจากปากมึงออกมากลบก่อนตัวตัวกูไม่พร้อมพวกกูพร้อมทั้งรถทัวร์คืนนี้มึงแม่งทัวร์นรกแน่แบกกูมาเป็นร้อยมันต้องคล้อยตามกูอย่างพร้อมเพรียงเหมือนนายร้อยขอเตือนไอ้เชี่ยฝรั่งมึงบอกไว้เลยอย่าทำร้อย
เฮ้ยพี่ซีมาแล้วพี่ซีมาแล้ว
เหยียดแม่อยู่ตัวนี้ นี่
นี่นี่นี่พี่พี่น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 ี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวตัวเล็กก็ได้เหยียดแมวเลยเอาเลยแม่เหยียดแมวเลยเหยียดแมวเลย
ไปเลย
มีเรื่องแล้วละมีเรื่องแล้วละแต่กูไม่อยากทำเท้ามองหน้าไม่ได้ว่าดอไม่อยากทำกาวหาเรื่องน้องกูแล้วมึงจะเอายังไงครับ ดี เค วาย ขอที่เดี๋ยวกูจะใส่ให้ลายมัดไม่ทันตามพวกเดี๋ยวกูจะเตะคอหัก break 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 it up fuck you that shit อย่างมึงก็แค่เด็กขี้ฉีดอย่ามัวเสียเวลาเดี๋ยวกูต้องกลับไปดูดวีด อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ เหยียดแม่แม่ตัวนี้ต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวนี้อะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อย
ต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะอ่ะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับ
เหยียดแม่เอากูเลย
อะไรครับ
เอา
เอาหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนะ
ไม่ลุมก็ได้ครับ
เหยียดแม่
ครับไม่มีลุมครับ
เหยียดแม่
ไม่
เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อย
เอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวผมไม่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
จะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมมาก
ลับมากลับมานี่จะไปไหนครับ
เห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่อายุจัง
โอ้ย
เดี๋ยวกูไปก่อนวะ
ไปไหนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ตั้งรักตั้งรักก่อนตั้งรัก
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้เลยมัน
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเรามึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
เหมือนที่เขาพูดกันว่าหน้าแม่งกวนตีนมึงก็คงไม่แปลกที่หน้ามึงนะควรโดนตีนมองหน้าไอ้สัตว์มึงจะเอาเรื่องกูเหรอมึงจะจบแต่กูไม่จบมึงต้องสลบก่อนเลือดจากปากมึงออกมากลบก่อนตัวตัวกูไม่พร้อมพวกกูพร้อมทั้งรถทัวร์คืนนี้มึงแม่งทัวร์นรกแน่แบกกูมาเป็นร้อยมันต้องคล้อยตามกูอย่างพร้อมเพรียงเหมือนนายร้อยขอเตือนไอ้เชี่ยฝรั่งมึงบอกไว้เลยอย่าทำร้อย
เฮ้ยพี่ซีมาแล้วพี่ซีมาแล้ว
เหยียดแม่เหยียดตัวนี้
นี่นี่นี่พี่พี่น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 ี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวตัวเล็กก็ได้เหยียดแมวเลยเอาเลยแม่เหยียดแมวเลยเหยียดแมวเลย
ไปเลย
มีเรื่องแล้วละมีเรื่องแล้วละแต่กูไม่อยากทำเท้ามองหน้าไม่ได้ว่าดอไม่อยากทำกาวหาเรื่องน้องกูแล้วมึงจะเอายังไงครับ ดี เค วาย ขอที่เดี๋ยวกูจะใส่ให้ลายมัดไม่ทันตามพวกเดี๋ยวกูจะเตะคอหัก break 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 it up fuck you that shit อย่างมึงก็แค่เด็กขี้ฉีดอย่ามัวเสียเวลาเดี๋ยวกูต้องกลับไปดูดวีด
มึงต่อยกับเพื่อนกูไม่
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ เหยียดแม่เหยียดแม่ตัวนี้ต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวนี้อะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อย
ต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะ
นี่
นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับ
เหยียดแม่เอาโกเล่
อะไรครับ
เอา
เอาหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนะ
ไม่ลุมก็ได้ครับ
เหยียดแม่
ครับไม่มีลุมครับ
เหยียดแม่ไม่เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อย
เอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวผมไม่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
จะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมมาก
ลับมากลับมานี่จะไปไหนครับ
เห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่อายุจัง
โอ้ย
เดี๋ยวกูไปก่อนวะ
ไปไหนครับ
ตั้งรักตั้งรักตั้งรัก
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้เลย
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเรามึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
มีเรื่องแล้วละมีเรื่องแล้วละแต่กูไม่อยากทำเท้ามองหน้าไม่ได้ว่าดอไม่อยากทำกาวหาเรื่องน้องกูแล้วมึงจะเอายังไงครับ ดี เค วาย ขอที่เดี๋ยวกูจะใส่ให้ลายมัดไม่ทันตามพวกเดี๋ยวกูจะเตะคอหัก break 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 it up fuck you that shit อย่างมึงก็แค่เด็กขี้ฉีดอย่ามัวเสียเวลาเดี๋ยวกูต้องกลับไปดูดวีด
มึงต่อยกับเพื่อนกูไม่
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้า มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าท เป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะ เหยียดแม่เหยียดแม่ตัวไหนต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวไหนอะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อย
ต่อยต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะ
ไงกูเนี่ย
ฮะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับ
เหยียดแม่เอาโกเล้งเอาเอาเอา
อะไรอะครับ เอาหรือเปล่าครับ
แต่ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ลมก็ได้ครับ
เหยียดแม่เหยียดแม่ลุมเหยียดแม่แล้วก็เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อยอะแม่
ครับไม่มีลมครับ ไม่มีลม เอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวตัวผมไหมครับ
แม่เดี๋ยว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 ผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมา
จะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาใจเย็นๆเดี๋ยวผมมา
กลับมากลับมานี่จะไปไหนครับ
เฮ้ย เห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่เห็นไหมอยู่จัง
โอ้ย
แม่เดี๋ยวกูไปก่อนวะ
ไปไหนครับ
ตั้งรักตั้งรักก่อนตั้งรักก่อนตั้งรักก่อน โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้ได้ไหม
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเหรอมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะ อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงทำเป็นร้อยแล้วล่ะเหยียดแม่เหยียดแม่ตัวไหนต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวไหนอะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อย
ต่อยต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะ
ไงกูเนี่ย
ฮะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับ
เหยียดแม่เอาโกเล้งเอาเอาเอา
อะไรอะครับ เอาหรือเปล่าครับ
แต่ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ลมก็ได้ครับ
เหยียดแม่เหยียดแม่ลุมเหยียดแม่แล้วก็เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อยอะแม่
ครับไม่มีลมครับ ไม่มีลม เอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวตัวผมไหมครับ
แม่เดี๋ยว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 ผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมา
จะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาใจเย็นๆเดี๋ยวผมมา
กลับมากลับมานี่จะไปไหนครับ
เฮ้ย เห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่เห็นไหมอยู่จัง
โอ้ย
แม่เดี๋ยวกูไปก่อนวะ
ไปไหนครับ
ตั้งรักตั้งรักก่อนตั้งรักก่อนตั้งรักก่อน โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้ได้ไหม
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเหรอมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะเหยียดแม่เหยียดแม่ตัวไหนต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวไหนอะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อย
ต่อยต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะ
ไงกูเนี่ย
ฮะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับ
เหยียดแม่เอาโกเล้งเอาเอาเอา
อะไรอะครับ เอาหรือเปล่าครับ
แต่ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ลมก็ได้ครับ
เหยียดแม่เหยียดแม่ลุมเหยียดแม่แล้วก็เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อยอะแม่
ครับไม่มีลมครับ ไม่มีลม เอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวตัวผมไหมครับ
แม่เดี๋ยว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 ผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมา
จะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาใจเย็นๆเดี๋ยวผมมา
กลับมากลับมานี่จะไปไหนครับ
เฮ้ย เห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่เห็นไหมอยู่จัง
โอ้ย
แม่เดี๋ยวกูไปก่อนวะ
ไปไหนครับ
ตั้งรักตั้งรักก่อนตั้งรักก่อนตั้งรักก่อน โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้ได้ไหม
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเหรอมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะเหยียดแม่เหยียดแม่ตัวไหนต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวไหนอะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อยไงกูเนี่ยเหยียดแม่เอาโกเล้งเอาเอาเอาแต่ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียดแม่เหยียดแม่ลุมเหยียดแม่แล้วก็เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อยอะแม่แม่เดี๋ยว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 ผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาใจเย็นๆเดี๋ยวผมมาเฮ้ยเห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่เห็นไหมอยู่จังแม่เดี๋ยวกูไปก่อนวะตั้งรักตั้งรักก่อนตั้งรักก่อนตั้งรักก่อน
ต่อยต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะฮะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับอะไรอะครับเอาหรือเปล่าครับไม่ลมก็ได้ครับครับไม่มีลมครับไม่มีลมเอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวตัวผมไหมครับจะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับกลับมากลับมานี่จะไปไหนครับโอ้ยไปไหนครับ
โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้ได้ไหม
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเหรอมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะเหยียดแม่เหยียดแม่ตัวไหนต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวไหนอะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อยไงกูเนี่ยเหยียดแม่เอาโกเล้งเอาเอาเอาแต่ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียดแม่เหยียดแม่ลุมเหยียดแม่แล้วก็เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อยอะแม่แม่เดี๋ยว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 ผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาใจเย็นๆเดี๋ยวผมมาเฮ้ยเห็นไหมมึงอย่าเชียร์ไปดิมึงนี่เห็นไหมอยู่จังแม่เดี๋ยวกูไปก่อนวะตั้งรักตั้งรักก่อนตั้งรักก่อนตั้งรักก่อน
ต่อยต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะฮะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับอะไรอะครับเอาหรือเปล่าครับไม่ลมก็ได้ครับครับไม่มีลมครับไม่มีลมเอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวตัวผมไหมครับจะรีบไปไหนครับมาคุยกันก่อนสิครับกลับมากลับมานี่จะไปไหนครับโอ้ยไปไหนครับ
โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้ได้ไหม
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเหรอมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
อย่าทำเป็นร้อยน้องบ้าว มึงจะเป็นร้อยแล้วล่ะเหยียดแม่เหยียดแม่ตัวไหนต่อยน้องกูเหยียดแม่ตัวไหนอะเหยียดแม่มากับกูมาตัวตัวมาเหยียดแม่ร้อยไงกูเนี่ยเหยียดแม่เอาโกเล้งเอาเอาเอาแต่ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียดแม่เหยียดแม่ลุมเหยียดแม่แล้วก็เหยียดแม่แล้วก็พาพวกมาเป็นร้อยอะแม่แม่เดี๋ยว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 ผมไปถูลาก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเดี๋
ต่อยต่อยกับผมต่อยกับพี่ผมไหมอยู่ไหนวะฮะนี่นี่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะต่อยกับผมเหรอครับอะไรอะครับเอาหรือเปล่าครับไม่ลมก็ได้ครับครับไม่มีลมครับไม่มีลมเอาพวกเอามาเฉยๆครับแต่ผมต่อยตัวตัวผมไหมครับจะรีบไปไหนครับ
โอ้ยเหยียดแม่เหยียดแม่เกือบตายเลยเหยียดแม่บอกได้เลย
มึงแกไปไหนอะเบามึงแกไปไหนแล้วเรามึงแกไปไหนมึงแกไปไหนมึงแกไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เอาเอาอะไรครับจะกับผมครับ
เหยียดแม่เอาโกเล่
อะไรครับ
เอา
เอาหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องลุมแต่ว่าไม่ต้องลุมนั่น
ไม่ลุมก็ได้ครับครับไม่มีลุมครับ
เดี๋ยวใจแป๊บเดียวเนาะ
รีมานะเอาไปเลยก็คงต้องวิ่งเด็ก็พี่กูชิงเนี่ยก็กลัวในเมื่อมึงมีปืนแล้วต้องยืนให้นิ่งเด็ก็จะวิ่งเร็วแต่เจ็บแผลก็นึกในใจว่าเสร็จแน่ก็โดนทีเดียวถึงกับเข็ดเลยเย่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 แม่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 ที่ไม่กล้าไม่ใช่เพราะชัวไม่ใช่กูกลัวมึงหรอกแต่ไม่อยากจะกลับไปตามพวกเพราะว่ากูกลัวมึงหอบ พี่กูใส่สะดังหักนะบังเสียเขาไม่ได้กลัวแต่พี่เขากลับไปตั้งหลัก
ก็เรื่องข่าวก่อนมันยังไม่จบก็กลับมาพบกันแล้วไอ้หัวลานมันไม่ไปได้จากนี้ก็คงต้องยาวเอ้ พวกกูพร้อมจะรบแต่คนของมึงไม่ครบจะจบก็คงไม่ได้ทางออกทางเดียวคือพวกมึงต้องตายเมตตาปานีพวกกูไม่มีอยู่แล้วเรียกไปมองทางซ้ายเห็นไอ้พลังหน้าสีความหวังสุดท้ายก็คงไม่พ้นบัง
มึงแกไปไหนตัวพวกกูมากำรองมึงแกไปไหนน้องไม่ใช่ว่ากาสักตัวมึงแกไปไหน ก็เลือนกูมันรอมึงต่อยกับเพื่อนกูไม่น้องไม่ใช่ก็มาตัวตัวมึงแค่ไปไหนอะเบามึงแค่ไปไหนอะเบามึงแค่ไปไหนมึงแค่ไปไหนมึงแค่ไปไหนอะเบามึงแค่ไปไหนอะเบามึงแค่ไปไหนแล้วเรามึงแค่ไปไหนมึงแค่ไปไหนมึงแค่ไปไหนอะเบา
อยู่รับว่าไงแล้วกูลุกขึ้นเลยทำไมมึงใจไม่เบามึงแค่ไปไหนแล้ว You wanna fight now ก็เดินเข้ามาแล้วหาเรื่องกูเธอมาหน้าตาก็มันโทนี่จ้ะมาหาว่าช่างกูอยู่ไหน Yes บางซีดบางเอ็กพวกมึงก็ลองดูพูดภาษาไทยไม่ค่อยเป็น but you be gone fool ก็ไอ้พังมันตีหนักมัน elephant มัน elephant กูก็เลยไปตั้งหลักที่เซเว่นอีเลเว่นน่ะ
ใส่มึงแรงไม่รู้เหลืองใส่พวกมึงชอบห้าเหลือง
ฮะมึงเกี่ยวเพื่อ
ยังไม่หยุดยังกวนตีนหลอบซ่องแล้วล่ะ
เย็ดหมายมึงต่อยกับเพื่อนกูไม่เอา
กูกลับมาจากการตั้งหลักซัดแม่งไปเลยปากมึงเต็มก้อยกองเลือดด้วยนะแข้งกูเลยอยากเล่นกับพวกกูก็พร้อมแล้วเจ็ดคนที่บุกมากูก็ซ้อมแล้วเตรียมยำหน้ามึงมึงก็รู้แล้วเศร้าใส่กลับมามันคงไม่แคล้ว
ตัวพวกกูมากำรองมึงแค่ไปไหนน้องไม่ใช่ว่ากาสักตัวมึงแค่ไปไหน ก็เลือนกูมันรอมึงต่อยกับเพื่อนกูไม่น้องไม่ใช่ก็มาตัวตัวมึงแค่ไปไหนอะเบามึงแค่ไปไหนอะเบามึงแค่ไปไหนมึงแค่ไปไหนมึงแค่ไปไหนอะเบามึงแค่ไปไหนอะเบามึงแค่ไปไหนแล้วเรามึงแค่ไปไหนมึงแค่ไปไหนมึงแค่ไปไหนอะเบา
จะรีบไปไหนจะวิ่งไปไหนก็เดี๋ยวกูยิงเอาแม่งเลยเมื่อกี้ใครบอกกูมีปัญหาแต่ไม่เห็นหัวสักตัวเลยตอนนี้กูพร้อมให้มึงคุยละแต่พี่กูมันใจร้อนนะมันไม่คุยก็มันจะลุยละเมื่อกี้ยังเก่งเก่งกันจังมึงพูดมากๆไม่อยากฟังมึงวิ่งกันคนละทางมึงวิ่งหนีเสือไม่คิดชีวิตกันก็กูขี้เกียจมีปัญหากับตำรวจหรือพี่กูจะลำบากเพราะต้องไปฟังงานมึงสวด
เอ้ยบังบังเอ็ดมีเรื่องก็มีเรื่องถูกพี่ทุกลุง
เฮ้ยที่ไหนที่ไหน
ใส่แล้วมานิน
อ่าไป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 ช่วยมันไปช่วยมัน
แม่ไปเลยแม่แม่ตายแม่ตาย
บอกว่าอย่า